สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ไลฟ์สดให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมีภารกิจหลายอย่างมากนะครับทำในช่วงเช้า วันนี้ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่กับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาเช้าๆวันนี้เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดิวยังคงไม่สำเร็จ ปัญหาคือแอลลันวันบิสซาก้านะครับดิวนี้ล่ม ดิวนี้ล่มกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะครับกำลังจะไปดึงคีแรนทริปเปียร์จากนิวคาสเซิลแทน นั่นก็หมายความว่าแมนยูนะครับไม่ง่ายสำหรับการที่จะขายผู้เล่นออกไป ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับวันนี้เรื่องราวของ Manchester United เนี่ยมีหลายเรื่องเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเจดอนซันโชก่อนนะครับ ดีลของเจดอนซันโช ยังไม่จบนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดใครได้ดูในสรุปข่าวการย้ายทีมที่ผมนำเสนอไปเมื่อตอนดึกๆนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการขายเจดอนซันโชออกไปคือในสื่อต่างประเทศในรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า แมนยูต้องการขายซันโชออกไปนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ปล่อยเขายืมตัว ปัจจุบันนี้เขายิงได้สิบสองประตูนะครับหกแอสซิสต์จากแปดสิบสองเกม แมนยูต้องการเปลี่ยนแนวรุกใหม่ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้ยื่นข้อเสนอจริงๆแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับซานโชเนี่ยได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงจบแล้ว คือซานโชก็จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ตอนนี้นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย สามารถที่จะเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชได้มูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่านะ ตัวของซานโชนะครับก็พร้อมมากสำหรับการไปอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับทีนี้แอนโทนีเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่แมนยูต้องการขายออกไปตอนนี้นะในสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าตัวรุกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ที่คาดว่าจะไม่น่าจะได้ใช้งานเนี่ย ก็คือเจดอนซันโช แต่ว่าผมมองว่าซานโชนี่โคตรสำคัญเลยนะแต่ว่าในสื่อเนี่ยแมนยูต้องการลดค่าจ้างเพราะว่าวันนี้มันจะมีบทความของพนักงานที่ถูกปลดออกไป นะครับก็คือมันมีหลายเรื่องอะทำไมแมนยูต้องลดค่าจ้างนี่แหละเหตุผล สรุป เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับยังคงแมนยูยังคงต้องการขายเขาออกไปมูลค่าเท่าไหร่มูลค่าประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของชิโร่โอบี้นะครับชิโร่โอบี้ก็ผ่านการตรวจร่างกายกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผ่านการเขาเรียกว่าตกลงตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทุกอย่างหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของชิโร่โอบี้นะครับวันนี้เซอร์จิมเรดคลิฟนะครับได้ ออกมาคือตอนนี้เขาไม่ได้ออกมาเป็นแบบมาบอกให้สัมภาษณ์ว่าทำอะไรอยู่หรอก ในรายงานจาก The Atlantic ผมจะบอกว่า ชิโร่โอบี้เนี่ยนะครับได้ผ่านการตรวจร่างกายที่แคริงตันเรียบร้อยไปหมดแล้ว ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อยไปหมดเหมือนกัน ทีนี้มันเหลืออย่างเดียวที่แมนยูจะต้องทำคือการชดเชยให้กับอาร์เซนอล การจ่ายค่าชดเชยให้กับอาร์เซนอลนั้นเนี่ยนะครับกำลังเจรจาเชิงบวก และก็มีการคาดหวังกันว่านะครับตอนนี้นะชิโร่โอบี้เนี่ยนะครับจะกลายเป็นกองหน้าคนใหม่ของสโมสรไปเลย คือเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะอายุน้อยนะเขาก็ยังคงเล่นชุดใหญ่ให้กับแมนยูได้นี่คือการคาดการณ์มันก็จะเหมือนกับเคอร์บี้ไมนูนะครับเอริก เทนฮากหวังว่านะครับตลาดนักเตะคงจะได้ผู้เล่นใหม่แต่เขาก็หวังให้คือในดีลของถ้าเป็นกองหลังเนี่ยมันจะเหลือเดลิกกับมัสราวีซึ่งมันมันมีผลกระทบจากดีลบิซาก้าที่ล่ม แล้วก็ในส่วนของอ่า อ่าตัวของโอบี้เองนะครับก็คาดการณ์ว่าจะถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของ Manchester United เลยนะครับก็ตอนนี้นะเดี๋ยวจ่ายค่าชดเชยให้กับอาร์เซนอลดีลนี้นะครับก็จะจบแบบสมบูรณ์แบบรออีกนิดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของยูซุฟโฟฟาน่านะครับวันนี้นะครับได้รายละเอียดแล้ว สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องใช้เงินจ่ายในดีลของยูซุฟโฟฟาน่าเท่าไหร่นะครับคำตอบคือสามสิบล้านปอนด์นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินในดีลของยูซุฟโฟฟาน่าที่สามสิบล้านปอนด์นั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยนะครับได้เลิกความสนใจอูกาเต้ไปเรียบร้อยละและวันนี้นะครับในรายการทีมทอล์คเขาได้พูดถึงดีลของโฟฟาน่านะครับซึ่งเป็นนักเตะของโมนาโคไว้ว่า นักเตะรายนี้นะครับเป็นมิดฟิลด์หมายเลขหกโดยธรรมชาติ ราคาไม่แพงมากและได้รับการสนับสนุนจากเอริก เทนแฮกด้วยนะว่าต้องเซ็นกับคนนี้ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับแมนยูทราบเงื่อนไขของโฟฟาน่าหมดแล้ว ค่าตัวในการย้ายทีมคือ สามสิบ ล้านปอนด์ แต่ยูซุฟโฟฟาน่านะครับก็ยังคงอยู่ในเรดาร์ของสโมสรสเปอร์และทีมอื่นๆด้วยเช่นกันอย่างเอซีมิลานนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย นั่นก็หมายความว่าแมนยูจำเป็นที่ต้องเจรจาในการปิดดีลนักเตะรายนี้ค่าสถิติฤดูกาลที่แล้วนะครับโฟฟาน่าเล่นให้กับโมนาโคไปทั้งหมด สอง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นาทีฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็เล่นทั้งหมด สามสิบห้า เกมยิง สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์นะครับในเกมทีมชาติเล่นเล่นทีมชาติฝรั่งเศสตัวจริง สาม นัด ตัวสำรอง สาม นัด นี่คือหัวใจในแดนกลางใหม่นะครับและค่าธรรมเนียม สามสิบ ผมจะบอกว่ามันเป็นช่วงดีกว่าเนาะเพราะว่าในข่าวเขาบอกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรอ่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ ก็จะเป็นเงินที่จะต้องจ่ายในช่วงนี้นะครับก็รอดูกัน สามสิบ ล้านปอนด์นี่มันก็ไม่ได้แพงมากนะ สามสิบถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์นะครับยูซุฟ ฟาฟาน่ารอลุ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริชาริออสนะครับริชาริออสนะครับผมมักจะสับสนเรื่องชื่อนะเอาตรงเลยวันนี้นะครับเรื่องราวของริชาริออสนะครับล่าสุดนะ ดาวเตะทีมชาติโคลัมเบียนะครับเอเย่นของเขาตามรายงานจากสื่อต่างประเทศรายงานว่า ริชาริออสนะครับต้องการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงแล้วก็เด็กหนุ่มนะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับน่าจับตามองมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม ค่าตัวในการฉีกสัญญาเนี่ยนะครับค่าตัวในการฉีกสัญญาคือ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ สิบเจ็ด ล้านปอนด์นี่คือจบเลยนะครับริชาริออสตอนนี้ ทีมที่สนใจริชาริออสนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือฟูแล่มแต่ฟูแล่มไม่เอานะครับริชาริออสต้องการมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงด้วยอย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการจะเซ็นสัญญากับกองกลางเพิ่มมันจำเป็นที่จะต้องหาการหาวิธีขายคนที่มีอยู่ออกไปก่อน นี่ก็คือเงื่อนไขแมนยูเขานะครับก็ริชาริออสต้องการมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรอดูกัน เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับถึงแม้ว่าจะไปอยู่กับสโมสรโคโมแล้วเนี่ยคือวารานเนี่ยให้สัมภาษณ์ซะผมเห็นภาพและอยากไปเที่ยวมากเลย ที่เมืองโคโมทำไมเขาถึงเลือก อันดับแรก วารานเลือกโคโมนะครับวารานเลือกโคโมเพราะที่นี่เนี่ยนะครับเป็นทีมที่มีความทะเยอทะยาน การเซ็นสัญญากับวารานคือความทะเยอทะยานมากๆและเมืองนี้นะครับริมทะเลสาบสีพาสเทล สีพาสเทลเป็นยังไงท่านลองไปพิมพ์ใน Google นะ แล้วก็สีน้ำทะเลฟ้าใส พาสเทลฟ้าใส ดูสบายตาไม่มีที่ไหนสวยเท่านี้อีกแล้ว วารานเลือกวารานเลือกนะครับวารานเลือกที่นี่นอกจากความทะเยอทะยานทางฟุตบอล ก็คือเมืองที่น่าอยู่ แน่นอนครับเขาไม่เลือกไปซาอุไม่เลือกไปตุรกีโปรเจกต์ ของโคโมน่าสนใจและทำไมวารานต้องเลือกโคโมด้วยคำตอบคือ แรงดึงดูด ที่เกาโชซีเรียคือแรงดึงดูดสโมสรโคโมเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานและเมืองนี้เป็นแรงดึงดูดเกาโชซีเรียจึงเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้วารานไปที่นั่นเพราะมันน่าตื่นเต้นนั่นเองนะครับองค์ประกอบในที่อยู่อะไรหลายอย่างทีนี้ผอ.กีฬาของสโมสรโคโมเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าคาราเบโตรูดี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport อิตาเลียเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างวารานเพราะค่าจ้างเขาแพงและเราเพิ่งขึ้นมา โคโมเนี่ยนะครับผอ.กีฬายอมรับเลยว่ามันเราไม่มีเงินหรอก แต่เราก็สามารถเซ็นสัญญากับวารานได้เพราะ แผนแผนการวางอนาคตระยะยาวนะครับก็ตามนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับว่าแรดฟอร์ดเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าในสนามจะไม่ประสบความสำเร็จแบบมากมายนักนะแต่นอกสนามเนี่ยนะครับธุรกิจของแรดฟอร์ดสร้างรายได้หลายล้านปอนด์นะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการทำธุรกิจเสริมนอกเหนือจากฟุตบอลนี่คือความฉลาดคุณไม่สามารถอยู่ได้แค่เงินเดือนเพียงกระเป๋าเดียวแล้วนะครับในยุคนี้นะแรดฟอร์ดนี่นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทำธุรกิจเสริมรายได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับตอนนี้เรื่องของฟุตบอลเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการซ้อมการแข่งแต่นอกเหนือจากวงการฟุตบอลนะครับตัวของมาคัสแรดฟอร์ดเองเนี่ยก็ทำประโยชน์ให้สังคมเช่นการกุศลแคมเปญการแจกอาหารให้เด็กๆรับประทานฟรีอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ยังทำธุรกิจอย่างอื่น เขาเรียกกันว่าอะไรบทความใน Daily Mirror เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาค้าอสังหาริมทรัพย์ อ่าเนี่ยโหคนรวยเขาทำอย่างนี้แหละ คือแรดฟอร์ดนะครับก็ทำการค้าอสังหาริมทรัพย์ก็คือพวกตึกพวกบ้านอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ปัง ก็คือไปได้ดีมากเลยนะครับทำกำไรทำเงินได้ดีมาก ผมกำลังทำ portfolio อสังหาริมทรัพย์ริมทรัพย์กับตัวเองผมเริ่มพัฒนาพื้นที่รอบๆนะครับที่เมืองลีดส์แล้วก็เมืองแมนเชสเตอร์ก็นอกจากเล่นฟุตบอลทำธุรกิจด้วยนะครับอสังหาริมทรัพย์ก็รวยเลิกเล่นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีกินมีใช้ตลอดชาติก็ยินดีกับแรดฟอร์ดด้วยนะบางอย่างเนี่ยดึงมันดึงสิ่งดีๆมาจากนักฟุตบอลได้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดานิโลนะครับต้องชี้ไปที่ดานิโลไหลนะ ดานิโลของ Nottingham Forest ถ้าไปดูของยูเวนตุสเนี่ยจะอายุ สามสิบสาม ปี แต่ดานิโลนะครับที่ผมพูดถึงนี่คือนักเตะกองกลางของสโมสร Nottingham Forest ผมเคยดูเขาเล่น โหวิ่งเร็วมากพลังงานทักษะ ผมมองว่าดานิโลเนี่ยเหมือนมาเน่เลย ผมยังจำได้อยู่เลยเนี่ยนะครับวันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถที่จะเซ็นสัญญากับดานิโลกองกลางของ Nottingham Forest ได้ ดานิโลนี่นะครับกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะครับชาวบราซิล ถูกนำเสนอมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าแมนยูต้องการกองกลาง และดูเหมือนว่านะครับตอนนี้นะกองกลางที่แมนยูเป็นข่าวคือเจ้าโกเมสเนี่ยหกสิบล้านปอนด์มันแพงเกินไปดานิโลนะครับเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจะเป็นการซื้อที่คุ้มค่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกองกลางของ Nottingham Forest รายนี้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอรอน วานบิสซาก้านะครับบิสซาก้าทำดีลแมนยูสับสนไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ดีลของบิสซาก้าไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดล่มนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมัสราอุยกับเดลิกนะครับ ต้องช้าไปกว่าเดิม สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องการที่จะปิดดีลในการขายบิสซาก้าสิบแปดล้านปอนด์ให้กับเวสต์แฮมแต่ดูเหมือนว่านะครับบิสซาก้าสร้างปัญหาใหญ่คือไม่สามารถตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ อย่างไรก็ตามนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้หันไปหาคิแลนทีเปียเรียบร้อยนะครับบิสซาก้าก็ไม่ก็เลิกสนใจไปนี่คือข่าวร้ายเต็มๆของแมนยูเลยนั่นก็หมายความว่าในดีลของมาสลาอุยที่มันช้าเนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้แหละนะครับมาสลาอุยช้าเพราะบิสซาก้าล่มอย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็กำลังหาวิธีอื่นนะครับในส่วนของคีแลนทีเปียเข้าใจกันว่านะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการซื้อจากนิวคาสเซิลก็รอดูกันนะครับบิสซาก้าคนเดียวเนี่ยพาดิวแมนยูสับสนเลยเพราะเขา ตกลงกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ได้รอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะขายเขาอย่างไรนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกเทนฮากนะครับก็จริงๆแล้วเขาออกมายอมรับยอมรับเลยว่าในช่วงของคริสต์มาสปีที่แล้วเนี่ยนะครับหลังจากถูกไซมอนจอร์แดนพิธีกรรายการ Talk Sport เนี่ยว่าว่าไม่มีฝีมือ เอริกเทนฮากก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้ววันนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาหลายเรื่องละ เซอร์จิมแรดคลิฟทำไมถึงไม่ปลดเอริกเทนฮากเอริกเทนฮากบอกว่าไงรู้ไหม ผม ไม่สามารถปลดผู้จัดการทีมได้ ถ้าหากโครงสร้าง ของเขาไม่สมบูรณ์แบบ ความหมายของเซอร์จิมที่เอริกเทนฮากพูดเนี่ยก็คือ เอริก เทนแฮกต้องการโครงสร้าง ต้องการทำงานกับนักเตะที่เขาเลือกมา แต่วันนี้นะครับโครงสร้างนั้นก็ก็ยังไม่จบแล้ววันนี้มันดูเหมือนเป็นรูปเป็นร่างบ้าง ทีนี้เซอร์จิมทำถูกเพราะเขาไม่ตัดสินคนที่ คือเบื้องหลังเขาไม่สมบูรณ์อ่ะเขาอาจจะขาดเครื่องมืออะไรไปอ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ที่เอริก เทนแฮกอธิบายสื่อคือเขาบอกว่า ผมเข้าใจสิ่งที่คุณติดต่อมานะสื่อ ผมรู้ว่าคุณต้องการพูดอะไรบางให้ผมพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าตัวของเอริก เทนแฮกก็บอกนะครับว่าสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับไม่ได้ดีมากคือผลงาน แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากถ้าแมนยูจะ กลับไปเริ่มใหม่ ความหมายนะแล้วก็ตัวของเอริก เทนแฮกเองนะครับก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการจัดการทีมซึ่งเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจชัวเซ็กซี่กันนะครับเรื่องราวของโจชัวเซ็กซี่นะครับมีผลกระทบอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้าง เอริก เทนแฮกเนี่ยนะครับนี่คือการเซ็นสัญญาดีลแรกของเอริก เทนแฮกเลยก็คือโจโจชัวเซ็กซี่ โจชัวเซ็กซี่นะครับกองหน้าตัวเก่งของโบโลญญาแมนยูใช้เงินไปทั้งหมด สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร เซ็กซี่จะเล่นตำแหน่งไหนของเทนฮาก คำตอบคือเซ็กซี่นะครับจะต้องเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุก อาศูนย์หน้าตัวรุกหน้าเป้าอ่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเล่นตำแหน่งลามุสฮอยลุนด้วยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าศูนย์หน้าในตอนนี้นะครับเซิร์กซี่ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นศูนย์หน้าแบบ striker ตัวจริงแต่เขาเชื่อมเชื่อมสิ่งที่เทนแฮกชื่นชมมากคือเขาชื่นอาเชื่อมโยงกับผู้เล่นในสนามได้ และสิ่งที่เป็นไปได้นะครับในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเซิร์กซี่อาจจะไม่สามารถที่จะลงสนามในเกมกับแมนซิตี้ได้เพราะว่ายังซ้อมความฟิตน้อยเกินไปนะครับก็รายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเซิร์กซี่เนี่ยนะครับอย่างอย่างคือด้วยอายุอะไรหลายอย่างมันก็ยังไปไปได้อีกยาวนะครับก็แจ้งเรื่องราวของเอริก เทนแฮกกับเซิร์กซี่ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลที่ล่มไปแล้วนะครับก็คือดีลของอูกาเต้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเซ็นสัญญากับใคร เจ้าเนเวสนี่นะครับเปิดตัวกับปารีสไปแล้วนะครับแต่เจ้าโกเมส ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เจ้าโกเมสหกสิบล้านปอนด์แมนยูจะไม่เซ็นเพราะมันแพงเกินไป แต่ดีลของอาอะไรนะสโมอาเดี๋ยวนะดีลอีกอันนึงอะนะครับดีลของอังเดรทินเดนเดอันเนี้ยได้แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าในการเซ็นสัญญาครั้งต่อไปของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ดีลของอันเดรทินเดนเดนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากเพราะเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์ขั้นต่ำสามสิบสี่ล้านปอนด์ขั้นต่ำด้วยนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอดีตพนักงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกบทนะครับ วันนี้นะครับสตีฟบราวน์นะครับอดีตนักวิเคราะห์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้แจ้งไปยังเซอร์จิม แรตคลิฟว่า คือก่อนหน้านี้เซอร์จิมพยายามที่จะลดคนในในองค์กร และปรากฏว่านะครับเซอร์จิมต้องการประหยัดเงิน ประเด็นสำคัญใน The Athletic เขาเขียนไว้ว่านะครับเงินที่ประหยัดเนี่ย ในการเลิกจ้างหลายๆคนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อครอบครัวเขา นายบราวน์เนี่ยนะครับอยู่กับแมนยูมา ยี่สิบสาม ปี แต่เขาถูกให้ออก นะครับถูกให้ออกอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว อายุ ห้าสิบสอง ปีเนี่ยเขาจะไปหางานต่อที่ไหนล่ะเขาก็ยอมรับไง และและตอนนี้นะในสื่อเขาบอกว่าผมขออวยพรให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในอนาคต แล้วก็สโมสรนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงมาในช่วง ยี่สิบสาม ปีก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอย่าสูญเสียจิตวิญญาณของสโมสรเพื่อแลก เพื่อประหยัดเงินเพียงเล็กน้อยด้วยการปลดคนที่ ทำงานด้วยกันมาอย่างยาวนานออกไปนะครับเป็นคำกล่าวของสตีฟบราวน์ที่ดีเลยนะครับคุณอย่าไปเสียจิตวิญญาณอย่าไปเสียดายเงินที่ ปลดเอาเงินของที่ปลดพนักงานเอามาเพื่อจะให้สโมสรมีเงินนั่นแหละคือเสียจิตวิญญาณไปนะครับแล้วเขาอายุห้าสิบสองอ่ะเขาจะไปทำอะไรต่อล่ะนั่นแหละครับนี่คือ สิ่งที่เซอร์จิมทำอยู่ รอดูกันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันเดอร์รินเดอร์การ์ดนะครับอันเดอร์รินเดอร์การ์ดนะครับจริงๆแล้วมันอ่านได้หลายแบบมากเลยหรือจะอ่านว่าอาร์เนสก็ได้อาร์เนสรินเดอร์การ์ดนะครับ คือวันนี้เป็นอดีตผู้รักษาประตูแมนยูในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน รินเดอร์การ์ดนะครับได้ได้ออกมาชื่นชมทอมฮีตันมากๆแล้วก็ชื่นชมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเลยที่ต่อสัญญาทอมฮีตัน คือตัวของเวสกาตัวของลินเดอร์การ์ดเนี่ยเขา เคยเล่นให้กับแมนยูไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับในตอนนั้นเล่นคู่ ดี เค อาร์ นี่แหละ คือตอนนี้นะครับเขาออกมาชื่นชมแมนยูนะครับที่ต่อสัญญาให้กับทอมฮีตันเพราะเขาบอกเลยว่าการต่อสัญญาทอมฮีตันนั้นเนี่ยนะครับประสบการณ์ ประสบการณ์ของทอมฮีตันสามารถช่วยสโมสรได้เยอะมากนะครับก็ในฐานะนักฟุตบอลที่เขารู้กันน่ะ นั่นแหละเขาถึงพูดอย่างนี้ได้นะครับแต่เราอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร นะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาร์เอเดสันแห่งแอตแลนตากันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูเหมือนว่าแมนยูนะครับได้ทราบเงื่อนไขกับแอตแลนตาเรียบร้อยนะครับแอตแลนตาก็เป็นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนยูอ่ะก็ซื้อรามุสฮอยลุนที่นั่นน่ะนะครับล่าสุดนะครับเอเดสันแห่งแอตแลนตานะครับก็อาจจะได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่แมนยูจะต้องใช้เงินสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวานโทนี่นะครับล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของอีวานโทนี่ก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวในการเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงมีความสนใจในตัวของอีวานโทนี่อยู่เหมือนกันในเติมในการเติมศูนย์หน้าก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับเรเนโต ซานเชสนะครับคือเรเนโต ซานเชสนี่เป็นนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ปารีสมองว่าไร้ค่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองก็ออกมาบอกนะครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับเรเนโต ซานเชสเนี่ยเขาจะช่วยทีมได้มากบรูโน่กล่าวบรูโน่เองนะครับก็บอกไปแล้วเนาะว่าเขาสนับสนุนให้หลายๆทีมเนี่ยนะครับใช้งานเรเนโต ซานเชสแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรเนโต ซานเชสอนาคตจะไปอยู่ที่ไหนก็คงจะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจเพราะว่าเรเนโต ซานเชสเองเนี่ยกับปารีสแซงต์แชร์แมงคงไปต่อกับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดลิกนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับตกผลึกแล้วแมนยูดื้อนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะยื่นเดลิกแค่สามสิบล้านปอนด์เท่านั้น ผมจะบอกว่าดิวเดลิกเนี่ยนะครับมันขาดเงินอีกสี่สิบล้านปอนด์แต่แมนยูจะยื่นแค่สามสิบล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามดิวของเดลิกยังสามารถเจรจาได้เพราะเขาได้บอกกับเพื่อนสนิทบอกใครหลายๆคนไปหมดแล้วว่าเขาจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดันเซลดุมฟริสกันนะครับดันเซลดัมฟริสครับล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะหลังจากที่ดิวบิซาก้าล่มเนี่ย ตอนนี้นะดันเซลดุมฟริสนะครับอาจจะได้มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ตอนนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของดันเซลดุมฟริสแล้วว่าจะย้ายทีมหรือไม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอนักเตะนะครับก็ตอนนี้นะครับเอริก เทนฮากเองเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนี้นะครับนักเตะอย่างไทเรลมาเลเซียนะครับก็ก็คงจะมีอะไรที่ลำบากเหมือนกันเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บและแมนยูไม่ได้บิสก้าเนี่ยเอาขอไปนะครับแมนยูยังขายบิสก้าไม่ได้มันยังเป็นอะไรบางอย่างสิ่งกีดขวางอ่าสิ่งกีดขวางใช้คำนี้ดีกว่าในรายงานจากเดลติกนะครับรายงานว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับสนใจอาราวันบิสก้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าการทำธุรกิจกันของสองสโมสรเนี่ยอินเตอร์มิลานอาจจะขายแดนเซลดูฟิตให้แมนยูแมนยูปล่อยบิสก้าให้กับอินเตอร์มิลานนะครับก็โอกาสอย่างนี้มีเกิดขึ้นเพราะว่าดีลของบิสก้าล่มกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็รอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์นะครับล่าสุดนะครับเมสันเมาส์ได้ส่งข้อความถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าคือวันนี้เขาก็ขอบคุณแมนยูนั่นแหละนะครับที่เซ็นสัญญามาให้เขามาแต่เมื่อพูดถึงตอนนี้นะเมสันเมาส์เนี่ยนะครับมีความฟิตตัวเขาฟิตละและพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับอย่าไปเจ็บละกันเมสันเมาส์ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในเช้าวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับไม่ได้ไลฟ์สดให้ท่านนะมีติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็อัดคลิปให้เรียบร้อยนะครับลองดูในภาคของข้อมูลแล้วกันนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ